ชายผู้นี้อ้างว่าเดินทางข้ามเวลาไปใช้ชีวิต สอง ปีในโลกอนาคต นี่คือเรื่องราวของอัล บีเลค ชายที่อ้างว่าได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในโลกอนาคตถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเวลา หก สัปดาห์ และครั้งที่สองในปีคริสตศักราช สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เป็นเวลานานถึง สอง ปี อัลได้อ้างว่าเขาได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทดลองลับของรัฐบาล สอง โครงการได้แก่ Philadelphia Experiment และ Montauk Project ที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ อัล บีเลคได้เล่าประสบการณ์การเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคต โดยเขาบอกว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่น ระบบการปกครองแบบปัญญาประดิษฐ์ และสภาพแวดล้อมที่ถูกควบคุมด้วยวิทยาการขั้นสูง รวมถึงการจัดระเบียบโลกใหม่ หลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ทั่วโลก จุดเริ่มต้นในการเดินทางข้ามเวลาของอัลเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จากโครงการ Philadelphia Experiment ซึ่งมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการล่องหนและการเดินทางข้ามเวลา ในตอนนั้นเองทางกองทัพสหรัฐได้นำเรือพิฆาตหน้าใหม่อย่าง ยู เอส เอส Eldridge ได้นำมาติดตั้งอุปกรณ์ที่เชื่อว่าจะสามารถทำให้มันล่องหนจนศัตรูไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อติดตั้งเครื่องกำเนิดพลังงานลับเรียบร้อยแล้ว ลูกเรือก็เตรียมการสำหรับทดสอบระบบ มันเป็นช่วงเวลากลางวันของฤดูร้อนที่มีอากาศแจ่มใส เครื่องกำเนิดพลังงานถูกเปิดขึ้นและมีแสงสีเขียวแกมน้ำเงินล้อมรอบเรือดังกล่าวเอาไว้ และในตอนนั้นเองเรือเอลดิดได้หายวับไปต่อหน้าต่อตาลูกเรือทุกคน อัล บีเลคอ้างว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทดลองนี้ และเขาได้เห็นเรือและลูกเรือบางส่วนหายไป หรือเกิดอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงและผลกระทบจากการทดลองครั้งนี้ ต่อมาไม่นานมีพยานในอู่เรือโนโฟกในเวอร์จิเนียรายงานว่า พวกเขาได้เห็นเรือเอลดริดปรากฏขึ้นในน่านน้ำของพวกเขาก่อนที่มันจะหายวับไปอย่างรวดเร็ว หลายชั่วโมงต่อมามันก็กลับมาที่ฟิลาเดลเฟียอีกครั้ง ในขณะที่ลูกเรือบนเรือมีอาการคลื่นไส้สับสน มีรอยไหม้บางคนก็เข้าไปติดอยู่ในโครงสร้างของเรือที่เป็นโลหะ และบางคนก็อ้างว่าวัสดุในเรือมีการเปลี่ยนไป หลายสิบปีต่อมาในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ ได้มีโครงการลับเกิดขึ้นที่ชื่อว่า montauk project โดยเป็นโครงการลับสุดยอดของทางรัฐบาลสหรัฐที่ดำเนินการอยู่ในแคมป์ฮีโร่หรือสถานีกองทัพอากาศมอนทอกในลองไอแลนด์ ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้บรรดานักวิจัยได้ร่วมพัฒนาเทคนิคในการทำสงครามจิตวิทยาและการวิจัยที่แปลกประหลาด หนึ่งในนั้นก็คือการเดินทางข้ามเวลาครับส่วนอัล บีเลคได้กลายเป็นผู้อำนวยการโครงการด้านพลังจิต และยังดูแลโครงการควบคุมจิตใจ จนกระทั่งมีโครงการควบคุมเวลาเกิดขึ้น อัลได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ทดลองในการเดินทางข้ามเวลาไปยังสถานที่ต่างๆ พร้อมกับดันแคนคาเมรอน หนึ่งในผู้ที่เคยอยู่ในเรือเอลดิดมาก่อน และประสบการณ์การเดินทางข้ามเวลาที่โด่งดังของเขาเกิดขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อัลกล่าวว่าโลกจะได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ เช่นน้ำท่วมและแผ่นดินไหว ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างมากจนหลายพื้นที่ของโลกถูกน้ำท่วม เช่น ฟลอริดาและชายฝั่งทางตะวันออกของสหรัฐ ในช่วงเวลานั้นเองเป็นช่วงฟื้นตัวของมนุษยชาติ มีความพยายามร่วมกันของมนุษยชาติในการสร้างสังคมใหม่ ในขณะที่การแพทย์ก้าวหน้าอย่างมาก และมีการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการรักษาโรคและฟื้นฟูสุขภาพ ส่วนการควบคุมข้อมูลและการสื่อสารถูกจัดการโดยระบบเครือข่ายที่คล้ายกับ เอ ไอ ซึ่งมาช่วยควบคุมความสงบเรียบร้อยของสังคม ส่วนการเดินทางของเขาอีกครั้งในปี สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า อัลกล่าวว่าโลกในตอนนั้นจะถูกปกครองโดยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่มีความสามารถในการจัดการทุกด้านของชีวิตมนุษย์ ไม่มีระบบการเมืองแบบมนุษย์ปกครองอีกต่อไป และทุกอย่างเป็นไปโดยระบบที่โปร่งใสและยุติธรรม มีการจัดระเบียบโลกใหม่ มนุษย์ใช้ชีวิตแบบสงบสุขในสังคมที่ปราศจากสงคราม ในขณะที่ประชากรโลกลดลงอย่างมาก แต่คุณภาพชีวิตเพิ่มขึ้น เน้นการพึ่งพาเทคโนโลยีเพื่อให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนทางด้านภูมิศาสตร์ โลกได้มีการปรับโครงสร้างทางภูมิศาสตร์ครั้งใหญ่ บางทวีปก็ถูกแยกออกและเชื่อมต่อใหม่ อาคารและสิ่งปลูกสร้างบางแห่งลอยอยู่กลางอากาศ ใช้พลังงานแม่เหล็กเป็นแหล่งพลังงาน นอกจากการเดินทางไปยังปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า แล้ว อัลกับดันแคนได้เดินทางไปดาวอังคารหลายครั้ง และพาทีมของเขาไปยังสถานีวิจัยเมื่อ หนึ่งแสน ปีก่อน รวมถึงการเดินทางไปยังดวงดาวอื่นๆในอนาคตไกลสุดในปี หกพันสามสิบเจ็ด มาแล้ว และถึงแม้ว่าเขาจะถูกลบความทรงจำจากโครงการที่เขาเป็นผู้ดูแลเอง แต่ความทรงจำของเขาก็กลับมาอีกครั้งหลังจากดูภาพยนตร์เรื่อง The Philadelphia Experiment ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และหลังจากที่เขาได้พบกับดันแคนและคนอื่นๆที่อยู่ในโครงการ ความทรงจำทั้งหมดของเขาก็กลับคืนมา จนเขาพยายามที่จะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดกับสื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จริงๆ แล้วหลายคนมองว่าเรื่องราวของอัล บีเลคเป็นเหมือนตำนานการเดินทางข้ามเวลาที่ยังขาดหลักฐานที่ชัดเจน และอาจเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดความสนใจเท่านั้น มีนักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่ามีโครงการอย่าง Philadelphia Experiment และ montauk project จริง แม้ว่าเรื่องราวของอัล บีเลคจะถูกมองว่าเป็นนิยายสำหรับบางคน แต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้กับงานเขียนนิยายวิทยาศาสตร์และทฤษฎีสมคบคิดมากมายครับ เช่น ซีรีส์ดังอย่าง Stranger Things ที่ได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดของโครงการ montauk project อัล บีเลคยังคงเป็นบุคคลที่น่าทึ่งในหมู่ที่สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติ รวมไปถึงนักทฤษฎีสมคบคิด แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันความจริงในเรื่องราวของเขาก็ตาม